นะคะ นึกยังไงที่จะมีการแบบเปลี่ยน way เอาจริงๆนะคะ
จริงๆเนี่ยถ้าโตมาแล้วสูง 170 ขึ้นก็คง road to ไปแล้วนะคะ <laughs> โอ้ชอบมากจริงๆชอบมากแต่ว่าแค่ไม่ได้ออกตัวเยอะแต่ถ้าพี่ๆคนไหนสังเกตเนี่ยทุกๆงานของพี่ณวัฒน์เนี่ยมักจะเจอเจนนี่เราไปด้วยความรักไปด้วยความชอบเราชอบนางงามเราชอบดูการประกวดเราชอบเห็นความสามารถของผู้หญิงด้วยกันแล้วเราอินกับการประกวดนางงาม
ค่ะ
มากๆเราเลยรู้สึกว่าโอเคในเมื่อวันนี้เราไม่สามารถที่จะประกวดได้หรือ taste เรามันไม่ใช่
ค่ะ
เราก็เลือกที่จะผันตัวมาเป็นผู้จัดแล้วบังเอิญว่านครศรีธรรมราชเนี่ย Miss Universe ปีนี้เนี่ยกระแสดีมาก
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อมันเป็นจังหวัดบ้านเกิดก็ถือโอกาสนี้เลยที่จะคว้าลิขสิทธิ์นี้มานะคะต้องขอบคุณทางบอสพี่ณวัฒน์ด้วยที่ให้โอกาสเราได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะก็จะทำให้ดีที่สุดอย่างที่บอกว่าเราชอบนางงามอยู่แล้วแล้วก็ได้นำมาโคกับนครศรีธรรมราชหลังจากนี้เป็นต้นไปทุกคนจะได้รู้จักนครศรีธรรมราชมากขึ้นแบบ 100% แน่นอนค่ะ
สุดยอดเลยทีเดียวค่ะหันไปถามทางคุณยิวนิดนึงนะคะแน่นอนคุณเจนนี่เรื่องของนางงามผู้หญิงอาจจะคู่กับเรื่องของตัวนางงามแต่ทางนะคะคุณยิวเองเนี่ยจริงๆน่าจะเป็นสายฟุตบอลไหม
ครับ
มี moment ยังไงบ้างนะคะในเรื่องของตัวทัศนคติกับเวทีนางงามเชิญค่ะ
ผมก็เห็นเจนชอบครับเราก็ผมก็ชอบผู้หญิงอยู่แล้วผมก็ชอบดูนางงามสวยๆครับแต่ผมก็คิดว่านางงามสวยๆเนี่ยมันพาอะไรหลายอย่างไปด้วยได้เยอะมากนะครับเช่นความดีความงามต่างๆในจังหวัดนะครับไม่ว่าด้าน
อ่า
บุคลากรความสามารถต่างๆนะครับให้นางงามของนครศรีนะครับเป็นตัวแทนของความดีงามต่างๆในนครศรีแล้วกันเดี๋ยวเราจะให้จุดนี้นะ present
ให้เยอะที่สุด
ใช่เพราะว่าเจนอ่ะเป็นคนที่รักนครศรีแล้วก็ชอบนางงามผมเลยถือว่าโอกาสเนี้ยเจนสามารถเป็น PD ได้ครับ
โอ้นะคะ PD MUT นครศรีธรรมราชคนเก่ง เอาจริงๆค่ะเราไปอยู่ส่วนกลางแสงค่อนข้างที่จะเข้าเยอะเพราะว่าแพลตฟอร์ม TikTok ของเราถือว่าเป็นผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศจะเลือกจังหวัดชั้นนำอื่นๆก็ได้ทำไมต้องเลือกนครศรีธรรมราช
หน่วยเกิดที่นี่อุ้ยน้ำตาคลอเฉย หน่วยเป็นคนนครศรีธรรมราชนะคะแล้วหน่วยผูกใจกับความเป็นนครศรีมากๆคือหน่วยรู้นะว่าแบบเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยไม่ว่าจะหยิบจับอะไรมักจะมีดราม่าแต่หน่วยก็ยังยากที่จะทำเพราะหน่วยรู้สึกว่าคนเรามันไม่ใจเกิดมาเผื่อเป็นแค่นักร้องไม่ได้เกิดมาเป็นแค่นักข่าวแต่หน่วยสามารถทำทุกอย่างที่จะช่วยส่งเสริมองค์กรได้คือหนูพูดเลยว่าโอเคการที่หนูมาถือลิขสิทธิ์ตรงนี้หนูอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่หนูเชื่อเหลือเกินว่าหนูก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงหรือเป็นอีกหนึ่งที่สามารถผลักดันกระแสหรือองค์กร Miss Universe ให้ไปข้างหน้าได้ การันตีด้วยโซเชียล TikTok 18 ล้าน follower นิดนึงนะคะ เรามีโซเชียลเรามีช่องทางเพราะฉะนั้นพี่ๆดราม่าได้
ค่ะ
แต่พี่ๆอย่าลืมสอน อย่าลืมบอกว่าให้หนูปรับตรงไหน อย่าด่าอย่างเดียวเพราะหนูก็ไปไม่ถูก แต่ถ้าพี่ๆดราม่าแล้วพี่ๆทัก inbox มาเจนปรับตรงนั้นน้องปรับตรงนี้ ยินดีรับฟังทุกคนมากๆ เพราะว่าหนูก็ตั้งแต่มีครอบครัวก็เป็น
นะคะเป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการให้กับ ทาง PD ของเราในวันนี้ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยทีเดียวค่ะ ในลำดับต่อไปค่ะยังคงอยู่ในระดับ Premium Luxury ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากตัวแทนนะคะในการขึ้นมาเพื่อมอบป้ายสนับสนุนนะคะในนามของทางบริษัท MS นะคะ Entertainment จำกัดหรือว่าในนามของทางแม่มอร์ฟีนนั่นเองนะคะเสียงปรบมือต้อนรับตัวแทนด้วยค่ะ สำหรับแม่มอร์ฟีนเองค่ะเป็น PD จังหวัดสระบุรีนะคะ เป็นพี่สาวที่น่ารักของทาง คุณเจนนี่ที่ให้คำปรึกษา นะคะ วันนี้เองจะให้เกียรติในการนะคะ มอบป้ายเพื่อเป็นการสนับสนุน ในระดับ Premium Luxury ค่ะ เสียงปรบมือนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลำดับต่อจากนั้นจะเป็นระดับ Diamond ค่ะเรียนเชิญในนามของทางบริษัทมาลีเวท689จำกัด Product นะคะทางด้าน เลนีน่านะคะกลูต้าผิวขาวตัวดังในแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะที่กำลังติดกระแสในขณะนี้เสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ ในนามของทางเลนีน่านะคะ ตัวแทนได้เลยนะคะคุณมอสตัวแทนได้เลยค่ะ สำหรับคุณมอสอาจจะรู้จักในนามของคุณมอสเอค่ะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นใน music นะคะ และต้องบอกว่าในเวทีนางงามเธอช่ำชองกับการเป็นคณะกรรมการทางบริษัทศักดิ์สิทธิ์นามคลินิกค่ะเชิญตัวแทนด้วยค่ะ บริษัทศศินาคลินิกนะคะเป็นบริษัทที่ดูแลทั้งในเรื่องของตัว beauty แล้วก็รวมไปถึงตัวศัลยกรรมค่ะ จะมีการเปิดตัวบริษัทในวันที่ 4 พฤษภาคมนี้ในโครงการหมู่บ้านเมืองทองอย่างเป็นทางการถือว่าเป็นโครงการนะคะเป็นสาขาที่ 5 วันนี้ขอบพระคุณตัวแทนมากๆใครสนใจในเรื่องของตัวทางด้าน beauty และศัลยกรรมแนะนำบริษัทศศินาคลินิกค่ะ ลำดับต่อจากนั้นค่ะ เรียนเชิญตัวแทนจากบริษัท ทรูเลนนะคะเชิญค่ะเป็น product ทางด้านกาแฟค่ะ ทรูสเลนค่ะของไทยค่ะเป็นกาแฟทรูสเลนค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้จะไม่มีดราม่าเรื่องของการออกเสียงชื่อบริษัทนะคะไม่ทันแล้ว ส่งรอยยิ้มนะคะ และนี่คือในนามของทางบริษัททรูเซเลนค่ะ product กาแฟนะคะเพื่อสุขภาพ และต่อจากนั้นจะเป็นระดับ Silver ค่ะ เรียนเชิญตัวแทนจากบริษัท Delivery Phone จำกัดค่ะ เป็นตัว Product นะคะทางด้านโทรศัพท์ เรียนเชิญตัวแทนจาก Delivery เลยค่ะ คุณมอสคะคุณมอสเปลี่ยนไปขายโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
รวยสุด
สปอนเซอร์หน้าเหมือนกัน5 คน ชัด
มอสเฮรับจบค่ะงานนี้
ขอบคุณนะคะในนามของทาง Delivery ค่ะ แล้วต่อจากนั้นเป็น product อาหารเสริมจากทางยูวิงค่ะ ในนามของทางคุณชาคริยาเวท นิธิสกุลค่ะ
ล็อกมันนี่ แต่มีล็อกมันไหนพี่อยู่นี่มา ฮะ อยู่นี่แหละ เลยก่อนพี่ยุงเจ็บเยอะ
ขอบพระคุณค่ะ
นำอยู่เกาะมุ้ย
และต่อเนื่องเรียนเชิญนะคะในนามของทางบริษัท
นำเข้า
นครพูลแอนด์เซอร์วิสจำกัดค่ะ เป็นธุรกิจทางด้านการดูแลเรื่องของตัวสระว่ายน้ำนั่นเอง ในเรื่องของตัวการออกแบบ ในเรื่องของตัวการจัดการ
มาอยู่มาค่ายข้องออนไลน์
ใครเองนะคะอยากจะให้ในนามของทางบริษัทนครพูลแอนด์เซอร์วิสจำกัด ได้ดูแลธุรกิจทางด้านสระว่ายน้ำด้วยความยินดีค่ะ ที่บ้านใช้อยู่โอ้โห perfect มากๆเลยทีเดียวนะคะ อีกหนึ่งสปอนเซอร์ผู้น่ารักค่ะ และต่อจากนั้นเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัทปุณพัฒน์กรุ๊ป 2019 จำกัดค่ะ ในนามของทางปันนิเฮิร์บนะคะ เป็นชาสมุนไพรค่ะ
ใครอ่ะ ไอโก้
จากนครราชสีมา import มาเพื่องานนี้ นครเหมือนกันค่ะ นครศรีธรรมราช เมืองโคราชนครราชสีมา ขออนุญาตทุกท่านยังคงยืนอยู่บนเวทีและร่วมบันทึกภาพร่วมกันกับสปอนเซอร์ที่น่ารักทุกๆระดับเรียนเชิญตัวแทนสปอนเซอร์นะคะบนเวทีในเวลานี้เพื่อบันทึกภาพร่วมกันเชิญค่ะ
มาแล้วค่ะ
เอาเราขึ้นเลยเหรอคะ
ขอเป็นทุกท่านได้ถือป้าย ไม่เป็นไรก็ได้นะคะ ขอแบบ เหล่าบรรดาว่าที่ผู้เข้าประกวด Road to MUT นครศรีธรรมราช ยืนบริเวณโซนด้านล่างและเรียนเชิญสปอนเซอร์ บริเวณบนเวทีในเวลานี้ โดยให้ทาง PD ยืนในตำแหน่งกลางค่ะ
ใช่ค่ะเชิญเลยค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านมากๆเลยทีเดียว และเช่นเดียวกันค่ะสปอนเซอร์ในทุกระดับ วันนี้เวที นะคะ
นางงามสวย
มิสยูนิเวิร์สนครศรีธรรมราชพร้อมให้การต้อนรับค่ะ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ กับสปอนเซอร์และรวมไปถึงว่าที่ผู้สมัคร ทุกท่านส่งรอยยิ้ม มีถูกใจท่านใดเป็นพิเศษบ้าง
โอเค สักครู่นะ
โอ้โหคุณน้ำนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า ในแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะแล้วก็รวมไปถึงบางท่านเองที่กำลังมองหาเวทีในการ เข้าประกวดทั้งบรรดาว่าที่นางงาม เวทีของทางมิสยูนิเวิร์สนครศรีธรรมราชพร้อมให้การต้อนรับซึ่งสามารถกดติดตามผ่านทางหน้าเพจมิสยูนิเวิร์สนครศรีธรรมราชได้อย่างต่อเนื่อง โดยจะมีการอัปเดตข้อมูลต่างๆและพร้อมอ้าแขนรับสำหรับเหล่าสปอนเซอร์ในทุกๆระดับรับรองได้ว่าคุ้มค่าและฉ่ำมากๆเพราะว่า คุณเจนนี่คุณยิวเองค่ะก็บอกว่าไลฟ์สดนะคะ ทุกวันก็นะคะเป็นคุณแม่คุณพ่อที่น่ารัก รับรองว่าท่านเองนะคะจะได้มากกว่าที่ท่านมอบให้ รวมเป็นกำลังใจนะคะให้กับทางคุณเจนนี่ รวมไปถึง คุณยิวและกองประกวดของเรา MUT นครศรีธรรมราช 2025 ในปีนี้ค่ะ ส่งรอยยิ้มให้กับทางช่างภาพ ต้องกราบขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน ทั้งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาด้วยใจรักจริงๆค่ะ มาด้วยความเอ็นดูมาเพื่อเป็นการให้กำลังใจ กับทาง PD คนเก่งทั้งสองท่าน และเสียงปรบมือดังๆให้กับเหล่าสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยค่ะ และสปอนเซอร์ทุกท่านคะวันนี้เองทางคุณเจนนี่นะคะอยากจะขออนุญาตเป็นการเลี้ยงนะคะขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ทุกท่านโดยวันนี้เราอยู่กัน ที่นี่วันเดอร์วูดมีเอกลักษณ์เด่นในเรื่องของตัวอรรถรสของอาหารถือเป็นการต้อนรับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทุกท่านร่วมรับประทานอาหารไปพร้อมกันรวมถึงเหล่าพี่ๆสื่อมวลชนด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะไปยังวันเดอร์วูดนครศรีธรรมราชที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงานแถลงข่าวในวันนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
เอาออกเขาลงมาเลยมอสมอส ยัง
ถ่ายรูปก่อนครับ
ขอเก็บภาพความทรงจำกันอีกครั้งหนึ่ง เช่นเดียวกันค่ะนะคะสำหรับใครที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ อยากจะสนใจเป็นสปอนเซอร์ อยากจะก้าวเข้ามาเป็นผู้เข้าประกวด MUT นครศรีธรรมราชทางเวทีก็พร้อมให้การต้อนรับ และแน่นอนค่ะและอย่างที่บอกว่าน้องเจนนี่คุณเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น เธอเก่งมากๆในเรื่องของตัวโลกออนไลน์ พร้อมจับมือและฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันค่ะเพื่อก้าวเข้าสู่เวทีระดับประเทศ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเวทีนครศรีธรรมราชจะได้ส่งนางงามเข้าสู่เวทียูนิเวิร์สต่อไปค่ะ
สวย
โอเคครับ
นี่คือบรรดาเหล่าสปอนเซอร์ผู้ทรงเกียรติ ผู้ที่เป็นทั้งครอบครัว ผู้ที่เป็นแรง support ให้การสนับสนุน ต้องขอบพระคุณทุกๆแพลตฟอร์มที่กำลังรับชม
โอเคนะครับ
ผ่านไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านเองจะได้กดไลค์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งแรง support ในการให้กำลังใจ PD นครศรีธรรมราชคุณเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น และเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับ PD MUT นครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คนดูเยอะไหม
ฮะ
คนดูเท่าไหร่
เหลือ3,600แล้ว
เมื่อกี้อะ
ตอนแรกขึ้นกับ
บรรยากาศการแถลงข่าวในวันนี้ก็ต้องจบลงค่ะ
แม่สวยมาก
วันนี้ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดประการใด
แม่น้าบ่าวไปส่งสนามบิน
ก็ต้องกราบขออภัยอย่าลืมนะคะจะก้าวสู่นะคะเวทียูนิเวิร์สไปด้วยกันให้เวทีของทาง
ขอบคุณทุกคนนะคะ
MUT นครศรีธรรมราชได้มีโอกาสฉายแสงและเป็นกำลังใจ
สวยมาก
ให้กับว่าที่ผู้เข้าประกวดวันนี้ดิฉัน
ขอด้านดีๆนิดนึงได้ไหมคะ
MC แหวนต้องขออนุญาตจากลาวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ถ่ายหน้า backdrop ไหมคะ ถ่ายหน้า backdrop กัน อุ้ยทำไมเราตรงเวลาขนาดนี้
เออ
สวยเลิศถือกล้องให้พี่หน่อยยังไลฟ์อยู่ อุ้ยเมื่อกี้ฉันร้องไห้อ่ะโอ้ฉันอดใจไม่ได้
ยืดเอาหน้านี้ก่อน ก็สวย
สวัสดีค่ะ พ่อ อันนี้อะไร ป๊าป๊าคะ
พี่กันบอกพี่กันฝากคุยนะบ่าว
พี่กันต้องให้น้อง
เอาขอโทษเขาเอายิ้มคนเดียว
กินเนี่ย พูดก็ว่ายังหรือมือความรัก
เนี่ยไปที่วีอะบอกให้กด
ได้เลย
โอเคไหม
แม่อยากครับ ว่า แกนั่นเลย
อะไรอ่ะ
เราซื้อของเองไม่ต้องลง เดี๋ยวนะ
คนเดียวเหรอ
ไม่ดูแล้วดูมือถือแล้วหรอ
บังยิวด้วยบังยิว บังยิว
ไปแล้วนะ
โอเคพร้อมนะครับ